สวัสดีและสวัสดีว่าจะเป็นฟังลาฟังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะการยินดีตอนรับ้าสู่อง y o YouTube ตะวันแชนแนลคืออก้าอแม่พี่น้องเลยโดยหลังจากที่ว่าไ่ได้ลงคลิปไปเป็น4-5หามื้อเนาะหรือว่าโดนก่าหังแบบนี้พี่น้องเ้ยเพราะว่าสัญญาณมันกระโลดบ่ได้เนาะมันโหลดซาาๆ2-3มื้อจะได้คลิปหนึ่งพี่น้องเ้ยโดยมอนี้ก็ กินหอด FC ประสกข,ขูดสุขคนคือเก่าแลยเนาะนี่สาตวันกับิมาอัปเดตที่ว่ากำลังคุดคุมห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะโดยเพื่อว่าปเป็นการเสียเวลาพี่น้องมาไปติดตามรับทุกคนฟังกันเลยเนาะโอเค và lại cả lên đó. Và đây, lực, lại lúc viết lực bà <laughs> <laughs> <nó pha> <laughs> đi nụ <laughs> ừ. <laughs> lực lúc đợi lực nó, mày đi nó cười nụ <rồi>, cười nụ cười nụ <nhưng rồi>. cười nụ cười nụ <nhưng> cười nụ cười nụ <nhưng> cười, <cười>, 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 <cười> นี่ขึ้นแล้วพวกคนเรียนเดียว,เ,ยวเชื่องลนะุกเลยมั่งบั่งพัดกันคนละที่แล้วปั่นกันปั่นกันกินนี่แหละอย่ากินกันนี่แหละเพก่อ <c oughs> นยัง,งบ่มียังนะพี่น้องขุดไปเนาะเห็ดมีสำใจก็เห็ดไปก้อนปอกทอก็กอยังไ่ได้ดอกยังผมหัว่าท่อนึงเท่าได้เดี๋ยวมืมออื่นไปตลาดจะคืนไป<ข>นั่นล <ไข S 1> เซียงไฮ้แล้วบุนมันี่นะซูสี่ทนได้ดิปอตมีแต่ดินอันนี้พี่น้องเลยดินพลานเนาะแต่เข็งดีว้าอยากได้ทํำนั่นบอได้ซํำนั่นก็ได้บ่คาเห่ามได้ครึ่งเนืงเงี้ยครึ่งนแมงครึ่ง ย่ม่ได nice ้แ sì, ล้วเฮ้ยวานน้องคนมาคุดให้พี่น้องเลยสามสี่คนเนาะเพื่อนกับเขได้หุ่มกอบงนี่เป็นห่มให้เนาะสมเลยอะไร cùng nhau bẻ leo nhau, ta thể không. Đấy, men hạ, đấy. Men hạ sao chết, vợ. Cú rồi, Men hạ chết. <laughs> ซาเมื่อเ้าแทกลินแบบนี้เนาะถอดเกิบถอดเกิบ้มันอย่าก้มลงก็แทกพี่น้องเ้ยถอยยังบบมีพี่น้องไปหาขุดไปสำเน็จแล้เนาะ ันนี่เขาเขาขุดต่กลางคืนเนาะกลางคืนเพราะว่าบริอัดเพราะว่ามันมืดเรือยเลยก็เลยมาถ่ายตอนกลางเว้นให้พี่น้องเขาเบ่งน้ำกันเนาะเลยสตตะวันว่าจะเอา หกท่เนาะคุทนังเนาะทางละสเาดี้าเนาะเจ้ายาเส้นชเส้น่างดูงไปเรือ่อยๆเลยเนาะเรื่อยไปเรื่อยไปเ่อยๆเอย้า

เว่าจัมกันมันโัมันบมเมันเป็นเรียมันเจ็บมือมันนขอจับเขาไง่หมเวกเขาก็ได้มึ้นชิบูอูดใซตตัวบอูดมาบังน้องฮัน เอ้หาตคืออุดนี่ไโยวงด้ามนี่สิวงด้ามยั้งหมเขาเอาไปเอายืนโดนเติบติกเข่าอะไรอยู่มันกได้อยู่แล้วเียมขุดลำบากพีนองเอ้ยดินพะงาน ส่วนส่วนเพื่อใท้โตมานี่ทอหนึ่งกับประมาณสามร้อยเนาะประมาณหกท่อกรตุ้กที่เท่3สามร้อยไปสามหกพิ0ปนแปดรว่าเนาเนี่ดี๋ยวจะมีเงินซื่อบันมีแต่มีแต่มแปดิบบาทนะบอมันีแต่แปดร้อยพี่น้องเอ้ส่วนนี้ สัตสัตกับใหม่เนาะดับแล้วมันใหม่ดับเนาะอย่างมาคุด้องาสังเวชนี่มันใหม่ดับแล้วมันว่างเกินดิน่เิ่ม่เติยังดลงอีกทด่นหาสิบเซน

บามบ้านตัวเองได้ตัวเองเองแบบอมัดเพื่อได้โย่ไปเห็ดโย่ไปเห็ดเลยแม่เห็ดนางามนี่จิได้แต่คนเยอะแงะเลยคนคนขายเอนลุ้มอะไรเหมอนขายล่วงขายลายได้ละลุมติเาโลสิบโลนโอ้ยเสียมกันบับ้านบ่าทีตั ต่อคืนเป็นแฟนเป็นแฟนแล้วพี่น้องไอ้กระตะตเอนนี่แหละบ้านนี่ไปลง ดินกระดอมันกันนั่นเนาะดินบ่ออดินนดินดานดินเหมือนบ่อสัญญาณกระจกมันเป็นยังส่อแห้ส่วนพี่น้องเ้ลงคลิปไปซามมือได้คลิปหนึ่งยังบทบางเทาห้อบ้ได้ีสักยอ ได้ทางใดก็ได mm ้ทานัดทางใดเราเล็จ hmm. oh. mm ่อไว้เ hmm. น mm ี hmm. <c ười> <c ười> okay. oh. okay. ่ยเลนปนไม่ได้อันดินแข็งุ่จะจะลงเลิกลได้เลยมันยาวหตัดอกตัดเี้ตอนนึงน้คือหัวแล้ว บอกออกไลฟ์สอาเต้นมัน้อือือันั่น,ส,น,ส,นสินส้ส่สาปันบุสันไลยังได้จังหวะยามจักยากยาวไปทางจนเลยมัวแหมองหหมไม่ยวยสิขุดนมาขึ้นนี่ได้ลายเติบเนาะ

จิีมจกน้อยไปได้แล้วเอามาลองคุดป้ะชนใหญ่ลูกยาเฮ็ดเย็ดมันอย่าปิดมันสิตายเอาตัวไม่เอาตัวไม่เอาใส่เสียมจกน้อยให้บ้าไปลูกในย้อนไปไว้เออโอ้แดดปิ้งแห้งขนาดนี้นะ

mười một tay cận đêm mọi người ăn sử dụng loin đi mượn cái mười

หมอจะก้ม้แล้วนดีเียดูบบสแล้วดูบั่งส้าวเพี่น้องบายเนี่ยชบอีได้คนตาได้นักาดเล้วะันนี้ก็บอกพ่อเสียเวลาเลยนะบอกจไปเสียบอกอะ โอ้ยาบเอ้ยบ้านเฮาเดียวบ้านเกพอมากวัดทีวัดซาบันขับมีกลมแล้วมอนตวได้บนน้อยนูวัน้าแหนี่น้อยนวัน้าต้องไล่อ่าอาสาวับสองเลยเดพี่น้องเปลี่ยนคิวกันลงคออยอยเียมได้เติมเน้นนะบู๊

ตามล้มงพื่นเลยโอเคพี่น้องเอ้ยมาเป็นมาสมมกันเนาะการคุดคุมก็เป็นที่เห้ียอยแล้วพี่น้องคุดห้องน้ำอะไรเนาะตคบุกลุก ยังบได้มียังดอกพี่น้องไว้ซาตวันก็ะไดอันนี้ก็จ้างเขาคุดกับพันหนึ่งร้อยเนาะขับอันพวกน้องบอกว่าดินแข็งลายตืมให้แน่เอ้ยเพื่อนว่าสั้นขอแน่ว่ะแต่ว่าซาตวันก็บปกกาศตัดพิเศษเนาะก็เลยว่าให้เขาไปพันพันหนึ่งร้อยพี่น้องจ้างเขาคุดเนาะยังบได้มีปอกไม่แปลกยังดอกพี่น้องเลยทำ ทำงบเฮาน้อแต่ว่าตั้งความหวังไว้ว่าได้สำแดงเฮาก็เหตุสำนั่นเนาะทุกคนเนาะก็ฝากเอฟซีว่สุขูสุขคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะอย่าเห็ดหลบด้วยยังออกหลบไหมด้ยพี่น้องยังบ่ได้มีปอกมีแปลกอย่างหรอกน่าซาตวันกันี่ยังบ่ได้มีอย่างเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ก็ได้ยช่วงนี้ลงคลิปกันยากยากเพราะว่ามันสัญญาณก็บม่มีเนาะอันนี้ก็เข้า น้องคุดแต่ขึ้นนี่แล้วก็กับมานี่นะกับพอดีแล้วเป็นเทียมห้อยแล้วพี่น้องเลยทั้งมดมาสีเอาหกทอนเนาะคางละสามพี่น้องเลยก็คือเลียนกันลุงเนาะเลียนกันลงว่าฟังนั้นก็นสามสามอันฟังนี้ก็สามอันเนาะเพราะว่าเสิเฮ็ดสองพี่น้องเลยมันก็นเลิกอยู่เนาะ จักจักเม็ดพวกเขาแทกบอกแล้วแหละแต่ว่าสาตวันเป็นคนลืมพี่น้องเลยลืมพูดว่าจักเม็ดเนาะประมาณสองเม็ดน่บอก,อบอกความกว้างกับสิบประมาณนี่แล้ะพี่น้องเลยโดยบอกอัะเมื่ออื่นขึ้นตลาดกับสิบไปทางเมื่อเ้าเจ้านะทำจำงบฮามีฮามีสำนีกสาสำนีไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยโอเคพี่น้อย สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงุงเพยงซัานี่ก็เนาะฝากพี่ฝากน้องฝากเอฟซีไปสุขสุขคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็หับสุมหับฟังกันในคลิปต่อไปเนาะว่าอุปกรณ์้องหน้าว่าสาตะวันสีได้อย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะแตะ่บาตอนนี้ก็บอกเลยว่างบมีแต่ซํานี้พี่น้องก็กเลยเห็ุซํานี้ไปก่อนเนาะเมื่ออื่นขึ้นตลาดก็สิไปถามราคาทอหันว่าอันนึงเทา่าไรเนาะพี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงจุดนี้ก่อนเนาะขอก้าวขอวบาสบายดีสบายดี